สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า ไฟล์ภาพแบบไหนดีกว่ากัน ระหว่างไฟล์ JPEG PNG WebP แล้วก็ SVG เยอะไปหมดเลยนะครับ เวลาทำเว็บไซต์เราจะใช้แบบไหนดีครับ 555 ต้องมีบวกด้วยนะ พลากรสอนสร้างเว็บ ก่อนที่เราจะไปท้าพิสูจน์นะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดไฟล์มาทดลองให้ดูเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเตรียมตัวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เว็บที่ให้โหลดไฟล์ฟรีนะครับ เว็บที่ผมชอบใช้เนี่ยก็จะเป็น Pixabay ตัวนี้ครับPixabay ตัวนี้เลยนะครับ เราคลิก1ที แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เจ้าตัวเว็บโหลดรูปภาพเหล่านี้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ บางเว็บเนี่ยให้โหลดฟรีก็จริง แต่พอจะเอาไปใช้ มันจะให้เราอ้างอิงกลับไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟรี แล้วไม่อ้างอิงกลับไปเนี่ยก็คือผิดกฎของเว็บเขา เขาอาจจะฟ้องร้องเราได้นะครับ เวลาเราไปใช้ก็ดูเงื่อนไขเหล่านี้ให้ดีนะครับ บางเว็บมันเหมือนจะฟรี แต่มันไม่ฟรีจริงนะครับทีนี้เรามาถึง Pixabay แล้ว เดี๋ยวเราเลือกรูปภาพกันสักหน่อยนะครับ เราเลือกรูปภาพอันนี้แล้วกันนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรากดดาวน์โหลดฟรีมา1ทีปุ๊บเอาขนาดนี้แล้วกันกดดาวน์โหลดปึ้ง เดี๋ยวลองดูนะครับ มันให้พิสูจน์ตัวตน เดี๋ยวเราติ๊กไปก่อนนะครับอันไหนที่มีบันไดนะครับ เดี๋ยวดูดีๆสัก1ทีครับมีบันไดโอเค กดยืนยันนะครับ ได้ละแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย มาแล้วครับ ทีนี้เนี่ยรอสักครู่มันก็จะดาวน์โหลดรูปภาพมาให้เรา ดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมขอกดเปิดในโฟลเดอร์เลยละกันนะครับ ก็จะได้ไฟล์รูปภาพละมาละเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขยายให้ดูละกันนะครับ ปึ้งแบบนี้ให้มันใหญ่หน่อยนะครับ มาละไฟล์รูปภาพของเรา ตอนนี้มันเป็น JPEG หรือ JPG นะครับ สกุลเดียวกันนะครับ แต่ว่า JPEG เนี่ยมันก็ยังแยกเป็น JPEG 2000 กับ JPEG ธรรมดานะครับ แต่ในปัจจุบันก็นิยม JPEG 2000 มากกว่า เพราะว่ารูปภาพมันบีบอัดได้ขนาดเล็กลงได้มากกว่านั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยโปรแกรมที่อยู่บนเครื่องของผมนะครับ ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Affinity Photo ตัวนี้ก็คล้ายๆ Photoshop นะครับตัวนี้เปิดมาละ เดี๋ยวขอย่อลงมาตรงนี้ เปิดมาแล้วรูปภาพอย่างนี้ สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะทำการ Export ไฟล์ตัวนี้เป็น PNG ให้ดูนะครับExport ไฟล์เป็น PNG ให้ดูนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เป็น JPEG อยู่ ผมจะเลือก PNG แล้วเราก็คลิก Export ไปเลยนะครับ พอคลิก Export ไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะขึ้นให้ Save ขอไป Save ที่เดียวกันละกันที่ดาวน์โหลดผมก็จะบอกว่าตัวนี้ไฟล์เดียวกันแต่เป็นนามสกุล PNG โอเค กด Save เลยนะครับเดี๋ยวลองดูกด Export อะไรได้อีกนะครับ เดี๋ยวขอกด Export ให้ดูอีกละกันนะครับว่าไฟล์ไหน ลองดู SVG นะครับ SVG เรากด Export มา เสร็จแล้วเราก็ไป Save เหมือนเดิม .svg นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา Export ได้ 3 ตัวนะครับ เพราะว่า WebP เนี่ยมันไม่สามารถ Export ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มี WebP อยู่ในนี้ ก็เลย Export ไม่ได้ ผมอธิบายนิดนึงนะครับ ไฟล์ JPEG กับ PNG เนี่ยมันเป็นไฟล์ JPEG เนี่ยเป็นไฟล์ binary เหมือนกับ PNG นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ Vector นะครับ ไฟล์ Vector เนี่ยก็คือสกุล SVG กับ EPS Vector หมายความว่าขยายแล้วภาพไม่แตกนะครับผม อันนี้ก็คือ Vector Vector เนี่ยแปลว่าทิศทางนะครับ จริงๆแล้วนะครับ EPS กับ SVG เนี่ยเป็น Vector นะครับ ส่วน PNG กับ JPEG อันนี้เป็น binary นะครับ อันนี้เนี่ยขยายเป็นพิกเซลแล้วมันจะแตกนะครับทีนี้เรากด cancel ไปก่อน เราได้ 3 ไฟล์ละ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบให้ดูด้วย Finder ละกันนะครับเดี๋ยวขอเอาอย่างนี้ละกัน แล้วก็ขยายให้ดูหน่อย ดูนะครับ เวลาที่เราสร้างออกมาแล้วเนี่ย JPEG 752 นะครับ PNG 4.7 นะครับ ส่วน SVG ก็คือ1 เมกนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมันบอกอะไรกับเรานะครับ สิ่งที่มันบอกกับเราก็คือเมื่อแปลงไฟล์เป็น PNG กับ SVG เนี่ยขนาดมันใหญ่ขึ้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรายังด่วนสรุปไม่ได้นะว่าอะไรดีกว่ากัน เพราะว่า JPEG นะครับมันเหมาะกับรูปภาพที่เป็นรูปถ่ายครับ ส่วน PNG จะเหมาะกับรูปภาพที่เราจะไปทำพื้นหลังใสนะครับ PNG เนี่ยแต่ก่อนเราจะใช้ GIF format นะครับหรือว่า GIF format นั่นเอง แต่ในภายหลัง PNG มีความละเอียดของสีที่สูงกว่า เราก็เลยนิยมใช้ PNG มากขึ้นนะครับ จะเหมาะกับการตัดรูปให้พื้นหลังใสนั่นเองตัว PNG ส่วน SVG จะนำไปใช้บนเว็บในภาพที่ไม่สลับซับซ้อนครับ อย่างเช่นภาพถ่ายเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการใช้นะครับ เราไม่ควรจะใช้ภาพถ่ายเป็น SVG นะครับ อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับ ทีนี้เราพิจารณายังไง ถ้าเป็นภาพถ่ายเนี่ยเราดูนะครับ ภาพถ่ายตรงเนี้ยเจ้า JPEG ชนะเลิศละ เพราะว่ามันขนาดน้อยสุดนะครับ แต่ว่ามันยังมีอีก format หนึ่งนะครับที่เรียกว่า WebP WebP เนี่ยย่อมาจาก Web Picture นะครับ เป็นตัวที่ Google เนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปี 2010 ครับ ทีนี้เราจะทำยังไง WebP เราจะแปลงยังไงดี เพราะว่าเจ้าโปรแกรมของเรามันแปลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปก่อน พอแปลงไม่ได้ปุ๊บ เราต้องการผู้ช่วยครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้า Chrome แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราจะไปหาอากูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ google.com ลองดูนะครับ ผมจะใช้เป็นเว็บที่ชื่อว่า Cloud Convert ตัวนี้นะครับCloud Convert เนี่ย Convert ฟรีได้ 25 ครั้งนะครับต่อวันสำหรับ Account ฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียตังก็จะทำได้มากกว่านั้น เดี๋ยวลองดูเราจะ Convert จาก Image ต้นฉบับเป็น JPG นะครับ ไปยังตัวนี้เป็น WebP นะครับ ลองดูนะครับ กด select file เราเลือกจาก My Computer นะครับ ตอนนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราเลือกไฟล์ JPG กัน แล้วก็กด Open 1 ที ลองดูนะครับ เสร็จแล้วเรากด Convert ได้เลย มันก็จะบอกว่ารอสักครู่เรากำลัง process หรือว่า convert อยู่นั่นเอง ซึ่งมันรอไม่นานครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็จะให้เราดาวน์โหลดกลับมา ผมขอดาวน์โหลดกลับมาเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ดาวน์โหลดปึ๋ง อันนี้คือภาพที่มันแสดงขึ้นมานะครับ พอดาวน์โหลดกลับมาแล้ว ขอกลับไปดูที่ตัวนี้ครับWebP มาแล้วนะครับWebP เนี่ย พอเรา convert ออกมาแล้วเนี่ย ขนาดเบากว่า JPEG นิดหน่อยนะครับผม ขึ้นอยู่กับรูปภาพด้วยนะครับ บางรูปภาพเนี่ย JPEG อาจจะขนาดเล็กกว่า เรียกได้ว่าสูสีกัน แต่ Google นะครับเคลมว่า WebP เนี่ย Google เขาเป็นคนคิดไง เขาเลยบอกว่า WebP เนี่ยมันเจ๋งกว่า มันบีบอัดได้รุนแรงกว่านั่นเอง ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว Preview ตรงนี้ดูว่าหน้าตาเป็นไง อันนี้คือภาพที่เราได้จาก WebP ดูนะครับเดี๋ยวผมขอขยับไปทางนี้แล้วกันนะ ขยับไปทางซ้ายอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวให้ดู JPEG บ้าง JPEG เดี๋ยวขอเปิดเป็นตัวนี้ ขอเปิดเป็น Preview แล้วกันอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับเป็นทางขวาให้ดูนะครับ จะได้สังเกตเห็นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ Preview มาหรือยังยังไม่มา เดี๋ยวขอ Open with Preview แล้วกันนะครับ น่าจะมาละ Preview นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูกัน Preview มาแล้วครับ นี่ ลองดูนะครับ ไป Preview ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะกดรูปลูกตาเฉยๆแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะว่า format ของ WebP กับ format ของ JPEG ต่างกันอย่างไรนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ WebP เนี่ยสีอาจจะซีดลงไปบ้างนะครับว่าเพราะว่าถูกบีบอัดนั่นเอง ส่วน JPEG เนี่ยก็ยังคมชัดเหมือนเดิม อันนี้ก็จะได้ข้อสรุปนะครับว่าระหว่าง JPEG กับ WebP เนี่ยอัตราบีบอัดยังไม่ต่างกันมากนะครับผม WebP เนี่ยบีบอัดได้แรงกว่านะครับ ต้องขึ้นอยู่กับภาพด้วยนะครับ บางทีภาพที่ผมเลือกมา มันอาจจะบีบอัดยากกว่าไง เพราะว่าความละเอียดมันสูงกว่า detail มันเยอะนะในภาพนะครับทีนี้เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เราท้าพิสูจน์รูปถ่ายไปละ ต่อมาเราจะท้าพิสูจน์ในเรื่องของไอคอนต่างๆนะครับที่เป็น SVG นะครับ เดี๋ยวลองไปดู ต่อมาผมจะค้นหารูปที่เป็น SVG มาก่อนละกันนะครับ ก็คือเป็นเวกเตอร์เล็กๆมาก่อน โดยผมจะค้นหาใน Google ว่า free SVG แบบนี้นะครับfree SVG ก็จะเจอ freesvg.org ครับ เราก็จะเข้าไปเลยนะครับ เอามาทดสอบดูนะว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ผมจะลองค้นหา ผมจะเลือกกราฟิกที่ซับซ้อน 1 ไฟล์ แล้วก็ไม่ซับซ้อน 1 ไฟล์นะครับผมจะ search คำว่า people แล้วกันแบบนี้นะครับ เราลองพิสูจน์ดูนะครับ ถ้ากราฟิกตัวไหนมีลายเส้นซับซ้อนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ 1 ตัว ผมเลือกอันนี้ละกัน เพราะว่าลายเส้นมันซับซ้อนดีนะครับ เพื่อท้าพิสูจน์นะเราดาวน์โหลด SVG มาก่อน 1 รูปนะครับ ดาวน์โหลดมาละเดี๋ยวทดสอบดู ต่อมาเดี๋ยวเรากด back นะครับ กด back แล้วก็ไปเอาอันที่ง่ายๆอย่างเช่นอันนี้ละกันหิ้วกระเป๋า 2 คน อันนี้แบบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลด SVG มาเหมือนกันนะครับ ทดสอบดูเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมกดที่นี่แล้วก็ Open in Finder เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดอันนี้ในโปรแกรมแปลงไฟล์แล้วกัน ก็คือ Affinity Photo เจ้าเดิมนะ อันนี้เป็นรูปภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟหรือว่า Export นะครับ Export นะครับ นี่ไม่ใช่ X file Export ตรงนี้เป็นนามสกุล PNG ใช้ขนาดภาพ Original เท่ากับ SVG เลย เดี๋ยวเรากด Export ได้เลยตรงนี้นะครับ พอเรากด Export แล้ว เดี๋ยวมันก็จะให้เลือกว่า Export ไปไหน แล้วก็เลือกตรงนี้ปุ๊บExport ไปเลยนะครับ อันนี้คือภาพแรก เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เราดูผลตัวนี้ดูที่ Finder ของเรานะครับปุ๊บเราดูที่ Finder เราเห็นแล้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ภาพที่เป็นPeople Town เดี๋ยวขอหดตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะได้เห็นชัดๆมาลากมานิดหน่อย จะได้เห็นชัดๆกันนะครับ ตรงนี้ภาพ People Town ที่เป็น SVG ขนาด 821 กิโลไบต์นะครับ แต่ว่า People in Town เนี่ยที่เป็น PNG เนี่ยขนาดเล็กกว่า เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่ากราฟิกมันซับซ้อนมากนะครับ ไฟล์ SVG ก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ แต่ว่าในขณะที่ PNG มีขนาดเล็กลง อาจจะเป็นเนื่องด้วยเพราะว่ามันมีสีไม่มากครับ PNG เนี่ยเวลาเราเซฟนะครับ มันจะตัดสีออกไปถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สีไหน อันนี้เนี่ยมันใช้แค่สีดำสีเทาประมาณนี้นะครับ มันเลยตัดให้เล็กลงนะครับ แต่เวลาเราเลือกเราดูเราต้องลอง convert ดูก่อนนะครับว่าไฟล์ไหนมันเล็กมันใหญ่กว่ากันนะครับ ไม่ใช่ฟันธงไปเลย รูปแบบนี้เป็น SVG รูปแบบนี้เป็น PNG แต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าแบบไหนเราจะใช้อันไหนดีนะครับ เป็น general หรือว่าเป็นทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาพิสูจน์เองอยู่ดีนะครับ ว่าอันไหนมันเล็กอันไหนมันใหญ่ ถ้ายิ่งคนที่ซีเรียสในเรื่องของการโหลด speed การโหลดของเว็บแล้ว เราก็ต้องมาดูสิ่งเหล่านี้ให้มันถี่ถ้วนอีกทีนะครับอันนี้ PNG แล้วนะครับ เดี๋ยวผมซูมเอาก่อน เดี๋ยวผมจะ convert เป็น JPEG ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวขอ export อีกทีหนึ่งเป็น JPEG นะครับ ตรงนี้ลองดูนะครับ เรา export เลย เสร็จแล้วเราก็ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกด save 1ที export เป็น JPEG และเดี๋ยวดูใน Finder เหมือนเดิมนะครับ ขอกดซูมเข้าไปเหมือนเดิม JPEG นะครับ นี่ขนาดรูปภาพ 1.2 MB นี่ใหญ่กว่า KB นะครับ 1.21 เมกก็คือ 1000K นะครับผม มันก็จะใหญ่กว่า เห็นไหมครับ พอเป็น JPEG จะใหญ่กว่าเลย เพราะฉะนั้น JPEG เนี่ยจะไม่เหมาะกับรูปที่เป็นแนวกราฟิกหรือว่าเวกเตอร์ครับ เห็นไหมครับว่ามันตรงข้ามกับชุดแรกที่เราทดสอบไปที่เป็นภาพถ่ายนะครับโอเค ตรงนี้เรื่องรูปภาพที่เป็น People Town เสร็จแล้ว เอาลองรูปนี้บ้าง รูปง่ายๆ เดี๋ยวกด Open Affinity Photo ตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราขอ Export ดูนะครับ Export เป็นตัวนี้ละกันนะ เอา PNG ก่อน แล้วก็กด Export ดู เดี๋ยวผมจะ Export เป็น JPEG ไปด้วยทีเดียวเลย เพื่อพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไง ขอกดไปที่ Export อีกทีหนึ่งดูนะครับไปที่ JPEG แล้วก็ Export อีกทีหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กด Save เสร็จแล้วเดี๋ยวขอดูตรง Finder เหมือนเดิม เรากดซูมเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้จอมันดิ้นหน่อยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยพอเราพิสูจน์แล้วก็คือถ้าเป็น SVG 6K น้อยมากเลย พอเป็น PNG ปุ๊บ 14K เห็นไหมครับ พอเป็นรูปภาพง่ายๆ SVG มันจะทำได้ดีกว่านะครับ แต่พอเป็นเวกเตอร์ที่มันยากๆใน SVG มันจะทำได้ไม่ค่อยดีเทียบเท่ากับตัว PNG นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง ทีนี้พอมันแปลงเป็น JPEG บ้างเป็นไง เห็นไหมครับ JPEG ก็จะใหญ่กว่า PNG อีก แล้วก็ใหญ่กว่า SVG ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมเรียงตามชื่อไฟล์ให้ดูนะครับ แบบนี้เราจะสังเกตว่าถ้าไฟล์เวกเตอร์ที่ซับซ้อนอันนี้เนี่ยตัว PNG เนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับ ส่วนตัวที่เป็นรูปภาพเราจะเห็นว่าตัวที่เป็น JPEG จะดีกว่านะครับ ส่วนตัวที่เป็นตัวนี้นะครับเวกเตอร์แบบง่ายๆ SVG ก็จะดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะพิสูจน์เป็น WebP อีกตัวหนึ่งนะครับ รูปง่ายๆจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอไปที่เว็บ Cloud Convert เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวขอไปที่ Chrome เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ Cloud Convert นะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ไปเลยแล้วกันนะครับ Cloud Convert แบบนี้นะครับ .com ลองใส่เข้าไปดูซิว่ารูปภาพง่ายๆ กับรูปภาพยากๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราขอ convert นะครับ พอดีเนี่ยเจ้าตัว SVG มันมีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะ convert SVG to image WebP นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะ add ไฟล์ลงไป add more file ก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าเว็บนี้ไปแล้ว ขอเอา SVG ตัวนี้กับ SVG ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ขึ้นไปที่เราเพิ่งทดสอบเมื่อกี้ พอเสร็จแล้วเรากดตรงนี้ 1 ทีปุ๊บ convert ได้เลย แล้วก็รอสักครู่ครับ ดูซิว่า WebP ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร เวลาที่เราได้ไฟล์มานะครับ มาละโอเค เดี๋ยวเรากดดาวน์โหลดตรงนี้ก่อน ปึ๋งดาวน์โหลดมาละ 1 อัน เรียบร้อยละเดี๋ยวเราปิดไป มาอีกอันนึงละ People Town เรากดดาวน์โหลดมา ปึ๋ง ลองดูนะครับ เสร็จแล้วเราไปดูที่เจ้า Finder ของเราตรงนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองท้าพิสูจน์กันให้ดูอีกทีเดี๋ยวขอขยายให้ดูตรงนี้จะได้ชัดๆนะครับ WebP มาแล้วปรากฏว่า People in Town เนี่ยปาเข้าไป 1.3 MB นะครับ ใกล้ๆกับ JPEG เลย แปลว่า WebP เนี่ยรูปที่เป็นเวกเตอร์ค่อนข้างจะลำบากแล้วนะครับผมจะใช้ไม่ค่อยดีเท่ากับรูปที่เป็นรูปภาพภาพถ่ายธรรมดานะครับ ทีนี้WebP ในกรณีที่เป็นไอคอนง่ายๆ ก็ยังใหญ่กว่า PNG และก็ JPG อยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับ สรุปผลการทดสอบตรงนี้เราจะเห็นว่าในกรณีที่เป็นรูปถ่ายนะครับ จะมีไฟล์นามสกุล JPEG หรือ WebP เนี่ยที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าเป็นรูปถ่ายแล้วเราไม่ใช้ PNG กับ SVG นะครับผม แต่ถ้าเป็นรูปเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ถ้าเป็นเวกเตอร์แบบ ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นไอคอนเดี่ยวอย่างนี้ ผมจะแนะนำให้ใช้ SVG หรือ PNG ก็ยังได้นะครับ แต่อย่าไปใช้ JPEG หรือ WebP นะครับ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองเปล่าๆ ส่วนเวกเตอร์ที่มีขนาดค่อนข้างซับซ้อนแบบนี้นะครับ เราจะนิยมใช้เป็นตัว PNG มากกว่านะครับ PNG กับ SVG ในกรณีที่ซับซ้อนเนี่ยอาจจะสูสีกัน อันนี้เราต้องไปพิสูจน์กันอีกที แล้วนี่ก็เป็นข้อสรุปครับเดี๋ยวทวนอีกทีนะครับ ถ้าเป็นรูปถ่ายทั่วไปแนะนำ JPEG หรือ WebP นะครับ ถ้าเป็นเวกเตอร์ไอคอนเล็กๆ แนะนำเป็น SVG หรือ PNG ถ้าเป็นเวกเตอร์ใหญ่ๆ ซับซ้อนนะครับ แนะนำเป็น SVG หรือ PNG นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปของเรานั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น format JPG เนี่ย มันยังสามารถลดคุณภาพได้อีกนะครับ เมื่อกี้ที่ผม convert มาเนี่ย มันเป็นคุณภาพ 100%แต่เราสามารถลดคุณภาพมันได้ ภาพอาจจะแตกนิดนึง แต่ว่าบนเว็บเนี่ยเราไม่ต้องการความสมบูรณ์หรือความคมชัดมาก เราก็ลดคุณภาพลงไป อาจจะลดลงไปสัก 80-70% ดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับแหมหลังจากสรุปก็ทำให้ดูอีกทีนะครับ เราขอ Open ไฟล์นี้เลยนะครับ Open ด้วย Affinity เหมือนเดิม มาละ เสร็จแล้วเราพอจะ Export อีกทีนะครับ เราจะ Export เป็น JPEG พอเรา Export ปุ๊บ เราลดเปอร์เซ็นต์คุณภาพลงนะครับ เหลือ 80 ลองดูนะครับ พอลดคุณภาพลง ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราขอเป็น80 แล้วกันนะ People in Town 80 อย่างนี้ เราใส่ลงไปแล้วเราก็ดูขนาดของมัน ดูนะครับ People in Town 80 กับ People in Town นี่ เห็นไหมครับ มันอยู่คู่กันอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้ดูแล้วกัน เหมือนเดิมนะ แล้วก็เปิดตัว Preview นะครับ ลองดู แต่เครื่องผมอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าอัปเดตตัว OS แล้วมันจะช้าลง โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิด Preview รูปลูกตาแล้วกัน ให้สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตชื่อไฟล์อันนี้ 80 อันนี้ JPEG นะครับ เห็นไหมครับ ลดคุณภาพก็ยังได้เหมือนเดิม แต่ว่าได้ไฟล์ที่เล็กลงนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ ตัวไฟล์ที่เป็นลดคุณภาพแล้วนะครับ เหลือเพียง 587K เห็นไหมครับ เวลาเราเอารูปภาพที่ซับซ้อนมาลดคุณภาพเนี่ยก็จะช่วยได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เอาไว้พิจารณาดูเป็นตัวเลือกเสริมอีกอันหนึ่งในกรณีที่เราแปลงไฟล์เวกเตอร์มาเป็นไฟล์ PNG หรือ JPEG นะครับ ถ้าเป็น JPEG ลองลดคุณภาพดูก็จะช่วยได้นั่นเองครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูกันได้เลยครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ